ให้มาดูในเรื่องแผนภูมิรูปวงกลมเนาะแผนภูมิรูปวงกลมดูภาษาอังกฤษนิดนึง เขาเรียกว่า pie chart เห็นปะ pie เหมือนขนมพายอ่ะรู้จักพายไหมเนาะ เป็นแผ่นๆพอตัดเป็นชิ้นน่ะ ตัดเป็นชิ้นๆเลยเรียกว่า pie chart หรือเรียกว่า circular chart ก็ได้เรียกได้2ชื่อนะก็เป็นการนำเสนอข้อมูลเนี่ย เป็นการนำเสนอข้อมูลอีกรูปแบบหนึ่งที่ใช้การแบ่งพื้นที่ของวงกลมเนี่ยออกเป็นส่วนๆตามข้อมูลที่เราต้องการนำเสนอนะเอาพื้นที่ในรูปวงกลมมาแบ่งเป็นส่วนๆตามสัดส่วนของข้อมูลที่ต้องการนำเสนอเพราะฉะนั้น สิ่งที่มันแบ่งออกมามันแบ่งตามสัดส่วนของข้อมูลเพราะฉะนั้นแบ่งยังไงให้ดูตัวอย่างนี้เนาะ ดูหนังสือนะตัวอย่างนี้คืออะไร คุณแม่เนี่ยสนใจผลิตเครื่องแกงเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือน เครื่องแกงที่ผลิตก็คือเครื่องแกงส้มเป็นหนึ่งในเครื่องแกงที่คุณแม่ศึกษาและเก็บรวบรวมข้อมูล ส่วนผสมของเครื่องแกงจากตำรับต่างๆซึ่ง ก็ได้ข้อมูลออกมาพบว่ามันมีส่วนผสมที่สำคัญหลายอย่างแล้วก็สรุปส่วนผสมเนี่ยเป็นดัง แผนภูมิรูปวงกลมด้านล่างนี้ เมื่อเราดูจากแผนภูมิรูปวงกลมเราก็จะพบว่าส่วนประกอบของ อันนี้คืออะไรหนูเรื่องอะไรเนี่ยพริกแกงส้มใช่ไหม สรุปคือนี่คือเครื่องแกงส้ม ไหนใครเคยกินแกงส้มบ้างยกมือ เครื่องแกงส้มใครเคยกินแกงส้มยกมือดิ ยกคนเดียวเหรอกูเห็นยกมือเสียงกิ้งกลางอยู่คนเดียว ไม่เคยกินแกงส้มกันสิ เครื่องแกงส้มก็จะมีส่วนประกอบหลักเป็นอะไรเนาะ ส่วนประกอบหลักของเครื่องแกงส้มก็จะมีหอมแดงมีพริกใหญ่อันนี้คือพริกเม็ดใหญ่ พริกเม็ดใหญ่นะ 36.5% แล้วก็มีหอมแดง หอมแดงเป็น 43.9% โอ้แสดงว่าใส่หอมแดงเยอะ หอมแดง นี่หอมแดงอยู่นี่ อันนี้คือพริกเม็ดใหญ่นะต้องใช้พริกเม็ดใหญ่ด้วยนะ และเสร็จแล้วก็จะมีกระเทียม อันนี้กระเทียม กระเทียมเนี่ยใส่ 7.4% แล้วก็มีอะไรอีกหนูดูดิ มีพริกขี้หนูแห้งแล้วก็มีเกลือเอ๊ะแค่นี้เองเหรอ อันนี้คือสูตร เครื่องแกงส้มจริงๆใช่ไหมเนี่ยครูไม่เคยตำพริกแกงก็ดีไม่เคยตำไม่เป็น อันนี้เป็นพริกขี้หนู แล้วก็อะไรนะเกลือ ใส่แค่นี้เองเหรอ อ่ะที่เรามาดูนะ จากข้อมูลทั้งหมดตรงนี้ทั้งหมดทั้งปวงของเครื่องแกงส้มที่เอามานำเสนอในรูปของแผนภูมิรูปวงกลมเนี่ยเขาให้นักเรียนร่วมกันอภิปรายแล้วก็ตอบคำถาม3ข้อเดี๋ยวเธอเติมลงไปในหนังสือได้เลยเนาะ อ่ะข้อที่1มาดูสิ ข้อที่1ก็ถามว่า ส่วนผสมที่มากที่สุดในการทำเครื่องแกงส้มคืออะไร อ่ะตอบสิคืออะไร พิมพ์มา มากที่สุดคืออะไร หอมแดงกับพริกเม็ดใหญ่เนี่ยอันเนี้ย 43.9 ตกลงที่มีเยอะที่สุดคือหอมแดงหนูเติมไป หอมแดงเยอะสุดนะ อ่ะต่อไปข้อที่2ถามว่าถ้าใช้หอมแดงและกระเทียมรวมกัน1กิโล หอมแดงและกระเทียมรวมกันเป็น1กิโลกรัมจะมีหอมแดงและกระเทียมอย่างละกี่กรัมโอ้ อันนี้เริ่มเป็นไงเนาะเริ่มยากขึ้นละหอมแดงกับกระเทียมเดี๋ยวเราไปดูกันหอมแดงใช้ใน อัตราส่วนเท่าไหร่หนูไปดูดิ ใช้หอมแดง 43.9 เดี๋ยวครูเขียนไว้กันนะ หอมแดง ต่อกระเทียม นี่เขาบอกว่า จะใช้หอมแดง 43.9% 43.9 แล้วก็ใช้กระเทียมเท่าไหร่นะ 7.4 7.4 ครูปัดได้ไหมเนาะครูปัดเป็นเลข เต็มๆเลยนะตัวนี้ 43.9 ครูปัดเป็น 44 ได้ปะ ส่วนอันนี้ 7.4 ครูปัดเป็น เป็นเท่าไหร่ดี 7.4 ปัดเป็น มันก็ไม่สวยสิเนาะเลขไม่สวยไม่เอา ไม่ปัดดีกว่า ไม่ปัด เดี๋ยวโจทย์ถามว่าอะไรไปดูคำถามกันถามว่าถ้าใช้หอมแดง และกระเทียมเนี่ยนะรวมกันเป็น1กิโล1กิโลเนี่ยมีกี่กรัมเนาะ1กิโลกรัมมี 1,000 กรัม จะมีหอมแดงและมีกระเทียมอย่างละกี่กรัม จะมีหอมแดงและมีกระเทียม อย่างละกี่กรัม ทำแบบนี้นะทีนี้ตอนนี้เราได้เลขตัวนี้มาซึ่งไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ทีนี้ เราจะทำยังไงดี หอมแดงกับกระเทียมให้รวมกันแล้วเป็น1กิโลกรัมตอนนี้เราดูตัวเลขเนี่ยตรงนี้เลขไม่สวย เอาเสียงใครกดอะไร เนี่ยเธอลองเอา 7.4 ไปหารตลอดนี่ กูเอาเลขตัวน้อยนะไปหารตลอด ปรากฏว่าได้เท่าไหร่เนาะ ตรงนี้จะได้หอมแดงครูเขียนตรงนี้นะ ต่อกระเทียม ตรงนี้ 7.4 เนี่ยเหมือนกันหารกันตรงนี้ได้ 1 ทันไหมเนาะเป็น 1 นะ ทีนี้ 43.9 เนี่ยนะ หารด้วย 7.4 เป็นเท่าไหร่ 5.9 ก็ประมาณ 6 5.9 นะ ประมาณ 6 5.9 ต่อ 1 แบบนี้นะอ่ะกูปัดเป็น 6 เลย ตรงนี้รวมกันเนี่ย ถ้าเราเอาหอมแดงกับกระเทียมมารวมกันตรงนี้กลายเป็น6บวก1ได้ 7 ใช่ไหมเนาะ6บวก1ได้ 7 ใช่ไหม ถูกปะ ใช่ปะ ทีนี้อ่ะแต่เขาต้องการให้มันรวมกันแล้วเป็น1กิโล1กิโลคือ 1,000 กรัม 1,000 กรัมทำยังไงให้ 7 กลายเป็น 1,000 ก็คูณด้วย 1,000 และหารด้วย 7 ทุกอันก็ต้องคูณด้วย 1,000 และหารด้วย 7 ทุกอันก็ต้องคูณด้วย 1,000 และหารด้วย 7อ่ะที่ดูตัวเลขที่ได้นะ ตัวนี้ 7 ตัดกันจะดูนะ 7 ตัดกัน ตัวนี้กลายเป็น 1,000 เห็นปะรวมกันนะ อันนี้คือรวม 1,000 กรัมนะ 1,000 กรัมเราตอบได้ยังว่ามีหอมแดงกี่กรัม และมีกระเทียมกี่กรัม เธอเอา 6 คูณพันเป็น 6,000 6,000 หาร 7 ได้เท่าไหร่เนาะกดเครื่องคิดเลขสิ 6,000 หาร 7 ได้ 857.1 กรัม นี่นะอ่ะครูปัดนะ จุดหนึ่งนี่ครูปัดทิ้งไปเลยนะครูปัดทิ้งไปเลยอ่ะเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะได้ กระเทียมอีก 1,000 หาร 7 เป็นเท่าไหร่เนาะ 1,000 หาร 7 เป็น 142.8 ก็ปัดเป็น 143 อันนี้หน่วยเป็นกรัมนะเป็นกรัม เพราะฉะนั้นเนี่ยเธอตอบได้แล้วข้อที่2เนาะข้อที่2เธอตอบได้แล้วว่าจะต้องมีหอมอยู่857 กรัม และมีกระเทียมอยู่143 กรัม เธอเอา857ไปบวก143ต้องได้ 1,000 นะอ่ะหนูลองเช็คจริงไหม857บวกด้วย143จะได้เท่ากับ 1,000 กรัม ซึ่งก็คือ1กิโลกรัมพอดี อ่ะใครเข้าใจแล้วยกมือนี่ข้อนี้ถือว่ายากนะ ยากนิดหนึ่งเพราะว่าเลขมันไม่สวย จดใส่หนังสือไปเลยนะจดใส่หนังสือไปเลย โอเค เนี่ยอ่ะอันนี้ครูใช้หอมกับกระเทียมรวมกันให้ได้ 1,000 กรัม ตามเงื่อนไขโจทย์ข้อที่ 2 คราวนี้อ่ะเมื่อเธอเสร็จข้อ 2 แล้วเธอไปดูข้อที่ 3 เนาะ ข้อที่ 3เขาบอกว่าหากว่าในส่วนผสมเนี่ย เขาใช้พริกขี้หนูแห้ง 108 กรัม พริกขี้หนูแห้ง 108 กรัม ควรจะต้องเติมเกลือประมาณกี่ช้อนชา 1 ช้อนชาเนี่ยหนัก 5 กรัม โอ้โห ไม่ง่ายเลยนะข้อนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะกูทดด้านล่างกันแล้วกันข้อ 3 ข้อ 3 ถามว่าในส่วนผสมเนี่ยใช้พริกขี้หนูแห้ง 108 กรัม เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้ส่วนผสมเรามีอะไรบ้างนะ พริก ขี้หนูแห้ง 3.6% พริกขี้หนูแห้งเนี่ยคิดเป็น 3.6% 3.6% เสร็จแล้วก็จะมีเกลือเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์เราไปดูดิ พริกขี้หนูแห้ง 3.6% มีเกลือ 8.6% มีเกลือ 8.6% เสร็จแล้วก็จะมี เขาบอกว่าในส่วนผสมถ้าใช้พริกขี้หนูแห้ง800 กรัมเอ้ย108 กรัม108 กรัม เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะเอ๊ะทำยังไงมันจะกลายเป็น108ตอนนี้ 3.6% หมายถึง 3.6 หารด้วย100 3.6 หารด้วย100ซึ่งตัวนี้ใช้เกลือ 8.6% ก็คือ 8.6 หารด้วย100แต่ทีนี้สิ่งที่ต้องการคือทำให้ตรงนี้เป็น108ทำให้ส่วนผสมตรงนี้ พริกขี้หนูแห้งนะ ในส่วนผสมเนี่ยใช้พริกขี้หนูแห้ง108 กรัม เธอก็ต้องคิดแบบนี้ว่าเฮ้ยอันเนี้ย เปอร์เซ็นต์นะส่วนผสมตัวนี้เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยแต่พอมันมารวมกันเสร็จปั๊บจะกลายเป็น108 กรัม แสดงว่าเราต้องหาเลขอะไรเนี่ยไปคูณถูกไหม เลขอะไรเนี่ยไปคูณเพราะนั้นตรงนี้เธอก็ไปแก้สมการ ตรงนี้ก็จะได้108คูณ100หารด้วย 3.6 อ่ะเป็นเท่าไหร่เร็ว กูแก้สมการหาสี่เหลี่ยมนะแก้สมการหาสี่เหลี่ยม กูก็เอา100หารอยู่ย้ายขึ้นมาคูณ ก็จะได้เป็น108คูณ100ได้เท่าไหร่หารด้วย 3.6 จะได้ 3,000 นะนั่นหมายความว่ายังไงเนาะนั่นหมายความว่าเธอต้องเอา 3,000 ไปคูณตลอด นี่เธอต้องเอา 3,000 ไปคูณ แบบนี้อ่ะเดี๋ยวครู คิดให้ดูอย่างนี้นะทดให้ดูแบบนี้ เนี่ยตอนนี้พริกขี้หนูเรา พริกขี้หนูของเราเนี่ย 3.6% มันก็คือ 3.6 ส่วนร้อยใช่ไหมเราคูณด้วย 3,000 ปั๊บก็จะกลายเป็น 108 กรัมนั่นคือได้พริกขี้หนูเนี่ยเป็นส่วนผสม 108 กรัมตามที่โจทย์สั่ง นี่ไง นี่โจทย์สั่งให้ได้108 กรัมนี่ไงครูรู้แล้วว่าครูต้องเอา 3,000 ไปคูณมันถึงจะกลายเป็น 108 เพราะฉะนั้นแล้วเขาถามว่าเติมเกลือกี่ช้อนชาเธอหาก่อนว่าจะต้องเติมเกลือกี่กรัมเกลือเนี่ย 8.6% เดี๋ยวครูคิดเกลือนะ 8.6% หมายถึง 8.6 ส่วนร้อยเราก็ต้องคูณด้วยเลขตัวเดียวกันคือ 3,000 อ่ะคูณ 3,000 เข้าไปเป็นเท่าไหร่ตัดศูนย์สิศูนย์ตัดกันได้2ตัว เนี่ยเธอเอา 8.6 ไปคูณ 30 ได้เท่าไหร่ 8.6 ไปคูณ 30 จะได้ 258 กรัม จบ ต้องเติมเกลือ 258 กรัมแต่เกลือ 1 ช้อนชามัน 5 กรัม 258 กรัมเป็นกี่ช้อนชาเธอเอาไปหาร 5 258 หาร 5 เพราะว่า ช้อนชาหนึ่งมัน 5 กรัมใช่ไหม ดังนั้น 258 กรัม เท่ากับกี่ช้อนชาหนูเอา 258 ไปหาร 5 จะได้ 51.6 ช้อนชา นี่เป็นคำตอบ โอเคไหม เนี่ยเราก็จะได้แล้วเนี่ยส่วนผสมของเราก็จะ มีพริกขี้หนูแห้งนะ108 กรัม108 มันเกิดจากเอา 3.6 ส่วนร้อยเนี่ยเอาไปคูณด้วย 3,000 นะดังนั้นไอ้เกลือส่วนผสมอื่นก็ต้องคูณด้วย 3,000 ก็จะได้258 กรัม เขาถามว่าประมาณกี่ช้อนชานะ ประมาณใช่ไหมเนาะมีคำว่าประมาณ 51.6 เนี่ย 51.6 .6 เราปัดไปก็ประมาณ52 ช้อนชาเป็นคำตอบ โอเคไหมใส่เกลือเนี่ยประมาณ52ช้อนชาใครเข้าใจแล้วกดยกมือมาด้วยเนาะ ใครเข้าใจแล้วกดยกมือมาด้วย มันจะมีเศษนิดนึงนะมีเศษนิดนึง